ดูข้างใน
ด้านนอกจะกรอบแต่ข้างในมีความเหนียวหนึบที่สุด
เอออันนี้อร่อย
ถ้าทั้งหมด3ตัวนี้คุณชอบอะไรที่สุด
Zoonviews
James Boulangerie หรือร้านเจมส์ครัวซองอยู่ที่ถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 สามารถสั่งแบบไดทูไม่ต้องลงจากรถ หรือถ้าใครอยากทานที่ร้านก็สามารถจอดรถได้ วันนี้พวกเราจะมาลองทานครัวซองที่ร้านกัน ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจนอกจากครัวซองก็คือชุดเครื่องแต่งกายของพนักงานทุกคนที่ดูรัดกุมและสะอาด เหมาะกับช่วงสถานการณ์แบบนี้ และนี่ก็คือโต๊ะที่นั่งทานครัวซองนะครับ จะมีหมายเลขต่างๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านครัวซองในจังหวัดกรุงเทพ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านเจมส์ครัวซองนะครับ
ครับ ร้านนี้ก็คือแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นร้านที่ใครๆที่เป็นสายครัวซองต้องรู้จัก เพราะว่าตอนนี้ก็ขายดีมากเลยนะครับ ถึงขั้นแบบว่าต่อคิวกัน เขาจะเป็นเหมือนแบบจอดไดทูรถต่อกันยาวๆ
อ่าใช่ใช่
ยาวไปถึงนอกถนนเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาลองทานที่ร้านกัน เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะนิยมที่จะซื้อกลับบ้านนะครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวจะมาดู
ยิ่งช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยเนาะก็เลยแบบเออคนเขาก็เลยแบบมาไลทูซื้อกลับบ้านกันเลยไม่ค่อยทานที่ร้าน
ใช่ใช่ ครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าทานที่ร้านเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วเราจะรีวิวว่าตัวครัวซองเนี่ยแตกต่างจากครัวซองที่อื่นยังไงนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับ
อันนี้เป็นครัวซองใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้คือ plain ครัวซอง เป็นครัวซองเปล่าๆ ไม่มีไส้อะไรเลย เป็น original ของร้านเจมนะครับ สั่งกันมาคนละชิ้น ส่วนชิ้นเล็กๆที่เห็นอยู่นี่ก็คือสโคนหรือสกอนนะครับผม ซึ่งเราสั่งเป็นไส้บลูเบอรี่มา เขาก็จะแถมเป็นวิปครีมให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่เห็นด้านล่างนี้ก็จะมีแยมบลูเบอรี่ก็แถมมาด้วยเหมือนกัน แต่ว่าผมอยากกินแยมสตรอเบอรี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนดีกว่า มาดูครัวซองชิ้นต่อไปนะครับ
เป็นช็อกโกแลต
ครับผม แล้วก็ ช็อกโกแลตครัวซองแล้วก็แมคคาเดเมียนะครับผม เป็นตัวที่คนนิยมทาน
อ่า อันนี้คือเขาให้เยอะมากเลยนะดูดิ
น่าทานมากเลยนะ
เนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองมาชิมกันนะครับอันนี้เป็นครัวซอง original เนาะ วันนี้เขาอุ่นมาร้อนๆเลยนะ เดี๋ยวลองชิมเลยดีกว่า อืม
กรอบมากนะ
อืมกรอบมาก แล้วก็อุ่นๆอยู่ด้วยเดี๋ยวเรามาดูข้างใน เดี๋ยวเขาจะเป็นชั้นๆเลยนะแล้ว
ได้กินเนยปะ
ได้กลิ่นเนยหอมมาก อันนี้คือกรอบมากเลยนะแบบ นี่คือแบบชั้นแบบกรอบมาก เนี่ยเดี๋ยวลองฟังเสียงดู ลองเคี้ยวหน่อย
อืม กรอบ
นี่คือกรอบมาก
รสชาติจะแบบ มันมีความหวานนิดๆอ่ะ
มันจะมีความเค็มของเนยอะแล้วความกรอบหอม
แต่ตัวขนมปังมันมีรสหวานนิดนึงนะรู้สึกว่าหรือไม่รู้สึก
อืมนิดนิดหนึ่งอืมนิดหนึ่ง
นิดนึง
อืม
ชิมต่อป่ะ
อืมเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวลองชิมไอตัวช็อกโกแลตเนาะ
อันนี้ชิมเลย อืม
เดี๋ยวขอหั่นกันแล้วกันเพราะเดี๋ยวเปื้อน โอ้เนี่ยกรอบมากเลย โอ้โห เนี่ยด้านล่างมันจะเป็นขนมปัง โอเค ได้ละ ลองชิมนะ อือหือ
เป็นไงครับช็อกโกแลต
อร่อยครับก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นครัวซองปกติแต่ว่า เคลือบกับช็อกโกแลตอะตัวช็อกโกแลตมันจะมีความหอมของมัน
แล้วมันหวานหรือขมหรืออะไรบ้างรสชาติตัว
มันไม่ค่อยขมมากนะสำหรับคนที่แบบเออเป็นคนที่กินช็อกโกแลตขมอยู่แล้วไง
อืม
มันไม่ค่อยขมมากแต่มันเออมันก็จะแบบเข้มข้นอ่ะ
หวานมากไหม
อืม ไม่ค่อยหวานมากอืมจะไม่ค่อยหวานมาก
แล้วถ้าเทียบระหว่างครัวซองที่เป็น original กับช็อกโกแลตคุณว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ถ้าเกิดว่าชอบแบบว่า คือถ้าคนไม่ชอบเขาเรียกอะไร คือคนชอบช็อกโกแลตอ่ะอันนี้อร่อยกว่า
อืมแต่ว่ามันจะมีตัวแบบ
อืม
ที่เป็นช็อกโกแลตที่เป็นก้อนให้ด้วยนะครับถ้าสังเกตดู
อ๋อนี่เนาะเดี๋ยวลองชิมเลย
ดูดิว่ารสชาติเหมือนกับตัวน้ำออกมาหรือเปล่าเป็นไงบ้าง
อืมใช่รสชาติคล้ายๆตัวน้ำมัน
แล้วก็เดี๋ยว
อุ้ยแต่ว่าอันไอตัวนี้มันจะออกแบบ แร่เหมือนเปรี้ยวอ่ะ
อืม
อืมมีเปรี้ยวด้วยไอตัวนี้นะไอตัวแบบช็อกโกแลตที่ได้มาเนี่ย
เดี๋ยวผมจะลองชิมไอตัว
สโคนหรือสกอน
อะไรเนี่ยนะครับผม ลองกินเปล่าๆนะนี่จะเป็นบลูเบอร์รี่นะครับข้างใน ก็ เนื้อมันจะแน่นไม่ได้เหมือนครัวซอง ผมว่าไอ้ตัวเนี้ย ต้องจิ้มครับผมเพราะว่าพอกินเปล่าๆมีความรู้สึกว่า
มันจืดไปปะ
ครัวซองโอเคกว่า
มันจืดไปใช่ไหม
มันไม่ได้จืดมันออกไปทางหวานนิดๆแต่ว่า
อืม
เหมือนก็ชอบกลิ่นหอมเนยของตัวครัวซองมากกว่า
อืมเออจริงๆอันนี้มันหอมเนยด้วยนะคือแบบมันแบบกลมกล่อมพอดีอ่ะ
เราเดี๋ยวมาลองจิ้มดูนะ
อันนี้คืออะไรอันนี้คือครีมอันนี้คือสตรอเบอรี่ใช่ปะ
แยมสตรอเบอรี่ มันควรจะใช้ส้อมหรือเปล่า
เออมันน่าจะใช้ส้อมนะ
วิปปิ้งครีมเราคือจะกินพร้อมกันเลย มันดึงรสชาติได้ดีขึ้นเยอะเลย ตัวแยมสตรอเบอรี่ก็จะมีรสชาติที่แบบหวานกลมกล่อม
คือไอครีมเป็นไงหอมไหมมันไหม
ครีมจะมีความแน่นนะเดี๋ยวขอชิมก่อนชิมเบาๆมัน มีความแบบ ก็มันนะ
อ๋อมันใช่ไหม
คือมันตัดกันแล้วมันลงตัว
เออโอเค
ครับผม เดี๋ยวคุณเอชิมตัวนี้นะแมคคาเดเมีย
นี่นะ เดี๋ยวนี้ขอนี้ก่อน
แมคคาเดเมียจะเป็นตัวที่นิยมของทางร้านเลยนะครับ หลายคนก็จะบอกว่าตัวนี้คือแบบอร่อยมาก
นี่นี่คือแมคคาเดเมียเป็นเม็ดๆเลยนะ อืม อืม
เป็นไงบ้าง
อืม อืมหอมคาราเมล
ตัวแมคคาเดเมียมันจะมีกลิ่นหอมใช่ป่ะ
อืม
เห็นบางคนก็บอกว่ามันจะคล้ายๆป๊อปคอร์นน่ะมีความคล้ายไหม
อ่าใช่ใช่มันคล้ายๆกับไอเหมือนคาราเมลป๊อปคอร์นอะ คู่กับไอตัวกลิ่นครัวซองแล้วก็มีกลิ่นของถั่วแมคคาเดเมียอันเนี้ยหอม
มันออกหวานหรือเค็มตัวทั้งหมดยืนรวมๆกันน่ะ
ออกหวานๆเค็มๆนะ
หวานๆเค็มๆใช่ไหม
เออแต่ว่าชอบเอออันนี้อร่อย
ถ้าทั้งหมด3ตัวนี้คุณชอบอะไรที่สุด
ชอบนี้ที่สุด
ชอบตัวนี้ที่สุดผมเองก็ชอบตัวนี้ที่สุดเหมือนกัน
เออ
มาดูราคาขนมที่เราสั่งกันวันนี้นะครับว่าเท่าไหร่บ้าง
ตอนนี้เราก็ทานกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมอยากทราบความเห็นว่ามันต่างยังไงกับครัวซองร้านอื่นครับร้านนี้
คือมันกรอบมันหอม
มันกรอบหอม
อืม
เพิ่มเติมนะครับ ตอนที่ผมซื้อครัวซอง original ของร้านเจมส์กลับบ้าน ด้านนอกจะกรอบ แต่ข้างในมีความเหนียวหนึบที่สุดที่ผมเคยทานครัวซองในกรุงเทพ ซึ่งเป็น texture ที่ผมชอบมากเลยครับ
ซึ่งทานที่ร้านวันนี้ความเหนียวหนึบน้อยลงอาจจะเกิดจากการอุ่น แต่ก็ได้ความกรอบเพิ่มขึ้น ถ้าใครชอบแบบกรอบมากหนึบนิดหน่อยก็อาจจะชอบแบบนี้มากกว่านะครับ
แต่ราคาคิดว่าแบบ
เออ ไอตัว original จริงๆถ้าเกิดเทียบกับร้านอื่นมันก็ไม่ได้แพงมากนะ อืมเท่าไหร่แล้วรู้สึกว่า170สองอันก็85 บาท
85 บาท
อืมก็ถือว่า ราคาไม่แรงมากปกติบางที่เจอแบบอันละ เท่าไหร่90 กว่าบาท100อะไรอย่างเงี้ยอืม
มีเจอกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วตัวที่ประทับใจที่สุดคือแมคคาเดเมียนะผมก็เหมือนกัน
เออใช่ แมคคาเดเมีย
ครับผม ก็ทำไมตัวช็อกโกแลตถึงประทับใจน้อยกว่า
คือจริงๆมันมีรสชาติที่ตัดกันอะคือเหมือนว่า เรามันตัดรสชาติคนสองไปหน่อย
เพราะว่ารสชาติช็อกโกแลตมันเข้มข้นแล้วก็มันเหมือนกับมันแย่งซีนกันสองอย่างนี้
เออ ใช่ใช่ใช่ แต่ถามว่าถ้าคนชอบช็อกโกแลตก็ได้นะเพราะว่า
เพราะว่าช็อกโกแลตเขาอร่อยนะ
เออมันมีความกรอบด้วยเออความกรอบของครัวซองกับช็อกโกแลตก็อร่อยนะไม่ใช่ไม่อร่อย
ใช่ครับ ก็คือมันเป็นความรู้สึกว่าแมคคาเดเมียเนี่ยมันลงตัวที่สุดในบรรดาที่รวมๆกันทั้งหมด
เออใช่ใช่
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะทานอย่างเงี้ยก็คือแนะนำว่า ทาน original ก่อนไม่งั้นแบบตัวอื่นมันจะกลบรสชาติของ original หมด
ใช่แต่ทานที่ร้านเนี่ยรู้สึกว่ามันจะกรอบกว่ากลับนะเพราะว่าเหมือนกับว่าอาจจะมาใหม่ๆด้วยแหละเพราะว่าอุ่นมาอะไรอย่างงี้ก็ตามก็ฝากช่องพวกเราไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะเพราะว่าถ้าติดตามเนี่ยจะทำให้พวกเราสามารถทำคลิปต่อไปได้
เออใช่ใช่ อืม ครับ ครับ
ครับผม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับ
ครับเราก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนนะครับสวัสดีครับ